ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการกระทำ คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามัวแต่กลัว เราก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยๆถ้าเราลงมือทำมันก็จะมีผลว่าเราได้ผลกับไม่ได้ผล แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำเลย 100% คือเราไม่ได้ผลอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องไปกลัวสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ยุวรัตน์ บุญเกษม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตอนแรกที่อุ้มเข้ามานะคะ ก็ ใน 35 หมู่บ้านที่อุ้มดูแล เกษตรกรส่วนใหญ่ ยังไม่ได้ให้ความร่วมมือ เกษตรอุ้มเองเป็นคนตรงๆ อาจจะพูดไม่เพราะ เอาหลักการเข้าไปพูดน่ะ ชาวบ้านตอนแรกเขาก็ยังไม่เกิดการยอมรับหรอก ในบทบาทของเกษตรตำบลนะคะ เวลาที่เราเข้าไปส่งเสริมนะคะ เราใช้ระบบของ T&V ก็คือ Training แล้วก็ Visit ดูแลพื้นที่ 3 ตำบล 35 หมู่บ้าน เราก็ต้องดูว่าวิถีของเกษตรกรในแต่ละตำบลเขาทำอะไรอยู่ ถ้าเขาดีอยู่แล้ว เขาไม่เกิดปัญหาอะไร เราแค่ไปเพิ่มในเรื่องของมูลค่าของสินค้าเกษตร แต่ถ้าเขาเกิดปัญหาปุ๊บ เราต้องไปดูตั้งแต่ต้นทางเลยว่าปัญหามันเกิดตรงไหนจุดไหน แต่ละพื้นที่บริบทของภูมิประเทศ หรือว่าสภาพแวดล้อมของแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันออกไป นักส่งเสริมในพื้นที่อื่น อาจจะมีการส่งเสริมในเรื่องของการปลูก พืชชนิดต่างๆ แต่ณของที่ตำบลที่อุ้มดูแล ทั้ง 3 ตำบลประสบปัญหาในเรื่องของภัยธรรมชาติทั้งหมดเลย ซึ่งในแต่ละปี ถ้าเราเจอปัญหาภัยพิบัติเกษตรกรนี้ไม่มีรายได้เลย เราก็เลยไป ดูเกษตรกรว่าในพื้นที่ นอกจากพื้นที่นาข้าวเขามีอะไรบ้าง ทีนี้อุ้มเข้ามาส่งเสริมตรงนี้นะคะ เราก็เลยมองแล้วแหละว่า เขาต่างคนต่างทำเราก็เลยฮึดสู้ใหม่ ว่าเราจะต้องมีการรวมกลุ่มกัน
บ้านเฮามีแนวใดสิเฮ็ดได้
มีกล้วยน้ำว้า
มันม่วง
บักอือ
สวดสวด
เราก็เลยมีการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะคะ มีการแปรรูปเป็นขนมต่างๆ ซึ่งก็มีขนมข้าวเกรียบฟักทองนะคะ มีกล้วยเบรกแตก แล้วก็ข้าวแต่น้ำแตงโม แรกเริ่มมีไม่กี่คน ด้วยความที่ว่าเรายังไม่เห็นผลเนาะ เกษตรกรก็ยังไม่ยอมรับ เราก็ต้องใช้ความพยายามเข้าไปในชุมชนตลอด เข้าไปในกลุ่มตลอด จากที่อุ้มได้ไปส่งเสริมให้กับเกษตรกร กลุ่มแปลงใหญ่ข้าว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพการเกษตรตำบลโนนอุดม ความสำเร็จที่เขาได้รับก็คือเกษตรกรได้รับมาตรฐาน GAP แล้วก็อินทรีย์ ก็จะมีการขยายผลตั้งแต่การปลูกจนถึงการแปรรูป ถือว่าสร้างรายได้ให้ทั้งชุมชน กลุ่มแปลงใหญ่ถั่วเขียวนะคะ กลุ่มแปลงใหญ่ถั่วเขียวตอนนี้ก็คือเราได้มาตรฐาน GAP ทั้งกลุ่ม 66 รายนะคะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ครบวงจรเกี่ยวกับถั่วเขียวนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็จะมีกลุ่มแปลงใหญ่ปลาดุก เราก็ทำปลาดุกแดดเดียว เพราะว่าปลาดุกของเราได้รับมาตรฐาน GAP ด้วยนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่ม แล้วก็อีกกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มของการเลี้ยงจิ้งหรีด หนูนา อันนี้เป็นกลุ่มที่เป็นน้องใหม่ได้ประมาณ 3 ปี และตอนนี้ก็คือหนูนาของเราส่งออกทั่วประเทศทำแบบในรูปของฟรีซได้
พอต่างคนต่างเลี้ยงปุ๊บหนึ่งปัญหาเรื่องการตลาดก็ถูกกดราคา พี่อุ้มเข้ามาแนะนำแล้วก็มาส่งเสริมเรื่องการตลาด เรื่องการแปรรูป เรื่องอาหารลดต้นทุน แล้วก็เรารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไม่ใช่ต่างคนต่างขายตอนนี้คือกลุ่มของเราเริ่มแข็งแรง
ทุกปัญหาแก้ได้ด้วยเกษตรตำบล
มันสนุกในทุกๆวันนะคะ เราได้ใช้ความรู้ความสามารถ ที่ไม่ได้เฉพาะในตำราที่เราเรียนมา ดังนั้นความสุขที่อุ้มเจอในแต่ละวันมันเต็มที่มันล้นปรี่ ในชีวิตของเกษตรตำบลมากๆอะค่ะ แล้วก็คิดว่าจะเติมความสุขเหล่านี้ไปเรื่อยๆ พอเมื่อเราเป็นผู้ปฏิบัติเรามีความสุข เชื่อแน่ว่าเกษตรกรที่เราดูแลเขาก็ต้องได้รับความสุขจากสิ่งที่เรามอบให้ แล้วเขาก็จะมีความสุขตาม สิ่งที่เราได้รับมันคือรอยยิ้มจากเกษตรกร ดูว่าคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นไหม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก่อเกิดรายได้ในชุมชน แค่นี้เราก็แฮปปี้มากๆแล้ว
ทั้งคิดทั้งลุยในพื้นที่ เพื่อใช้ประสบการณ์การทำงาน ในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
คนปลูกคนเกษตรตำบลเราภูมิใจ คนปลูกคน